สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำฟักทองแกงเผ็ดใส่หมูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เราก็จะเคี่ยวให้กะทิแตกมันเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆได้นะเกือบชั่วโมง เพราะว่ากะทิกล่องจะแตกมันยาก เราใช้กะทิลิตรหนึ่งเลยนะคะ นี่นะเห็นไหม มันเริ่มออกมานิดนึงแล้ว เดี๋ยวเราใส่พริกแกงไปเลยนะ แล้วก็เคี่ยวต่อค่ะ ให้มันออกมาเยอะๆก่อน เราก็จะเคี่ยวให้แตกมันกว่านี้อีกนะคะ ให้น้ำมันมันออกมาเยอะๆก่อนนะ เนี่ย นี่เห็นไหมคะ เริ่มออกสีส้มๆละ น้ำมันเริ่มมาแล้วเห็นไหมเอ่ย เห็นไหม น้ำมันเริ่มออกแล้ว เอาให้ได้แบบนี้เลยนะคะ มันก็จะกระเด็นนิดนึงนะระวังด้วย เพราะน้ำมันออกมา พอเราได้น้ำมัน พอน้ำมันมันออกมาแบบนี้แล้วนะเราก็จะใส่ หมูลงไปก่อนค่ะ เอาหมูลงไปผัดก่อนนะ ใครจะใส่ไก่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย เห็นไหมว่ามันจะเป็น แยกชั้นกันแบบนี้นะคะ เวลาทำแกงออกมาจะได้น่ากินนะ ก็ผัดไปค่ะ ให้หมูสุกสักหน่อยก่อน พอหมูสุกได้หน่อยนึงแล้วนะคะ เราก็จะ เติมน้ำลงไปค่ะ เอาความข้นที่เราชอบเลยนะคะ ใครไม่ชอบข้นก็ใส่น้ำเยอะ หน่อย ถ้าใครชอบ ข้นก็ใส่น้ำน้อยหน่อย นี่ก็รอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวก็เอาฟักทองมาใส่เลยค่ะ พอน้ำเดือดเราก็เอาฟักทองมาใส่เลยนะ เสร็จแล้วก็ปิดฝานะคะ แล้วก็ใช้ไฟพอเดือดนะคะ อย่าให้เดือดแรง ตั้งเวลาไว้เลยค่ะ 10 นาทีค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะ 10 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ฟักทองเราเป็นยังไงบ้าง สุกหรือยัง ก่อนจะปรุงนะคะ ขอชิมก่อนนะ ก็หวานฟักทองหนึ่งละ เดี๋ยว มันหวานอยู่แล้วนะ เดี๋ยวขอใส่น้ำตาลปี๊บอีกหน่อยนึง เท่านี้ อีกหน่อยนึงก็ได้ เท่านี้ ปรุงตามชอบเลยนะคะ ใครกินเค็มกินหวานนะ เสร็จแล้วก็น้ำปลาค่ะ 3 รอบ 3 รอบครึ่ง เดี๋ยวขอเกลือเม็ดอีกสักหน่อยนะ เกลือเม็ดอีกนิดนึง เนี่ยแล้วก็คนให้เข้ากันเบาๆนะคะ เดี๋ยวฟักทองเละ ถ้า เกิดว่าใครชอบความข้นแบบนี้แล้วก็โอเคนะ แต่ว่าเราขอเติมน้ำหน่อยนะ เติมน้ำเปล่านิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะเอาใบโหระพามาใส่เลยค่ะ ใครมีใบสดก็ใช้ใบสดเลยนะ เรียบร้อยแล้ว แกงฟักทอง แกงเผ็ดฟักทอง นี่ค่ะ กินกับข้าวสวย กินกับขนมจีนก็ได้นะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกัน
นี่ค่ะ แกงเผ็ดฟักทองใส่หมูของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ